ขอขอบคุณเว็บไซต์ว่างๆก็หาเกมมาแปลด้วยนะครับ ที่ได้แปล mod ภาษาไทยสำหรับเกม Son of the Forest นะครับผมและในทางเว็บของว่างๆก็หาเกมมาแปลเนี่ย ก็ยังมีเกมอื่นเนี่ยที่มี mod แปลไทยด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม YikAloha นะครับ กับเกม Son of the Forest นะครับ แล้ววันนี้ก็มาต่อกันจาก EP ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้เอาทีมงานมาเล่นด้วยนะครับ ก็มีพี่เก่ง BUGJOH นะครับผม แล้วก็ลุงไข่หวานนะครับ เราจะชีวิตรอดด้วยกันนะครับผม
สวัสดีครับ
ไปฮะ
รุย
อันนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ฆ่าไอ้บอสอ้วนนะครับผม เมื่อกี้ทุกคนพอเล่นหลายคนนะครับ เราได้เจอนี่ครับผม ระเบิดฮะ มันมีอยู่นะครับ แต่เราเสือกไปใช้หอกแทงใน EP ที่แล้วฮะ ไปลุยกันต่อ
ประหยัดไงถือว่าประหยัด
ว่าประหยัดระเบิดเผื่อเจอบอสอีกข้างหน้าไง แล้วก็รู้สึกว่าเล่น3คนเนี่ย พวก monster มันจะโหดขึ้นนะครับ เมื่อกี้ผมโดนตบประมาณ2ทีผมตายเลยนะฮะ โอ้โห ผมว่าเราต้องเจออะไรดีๆในนี้แน่เลยว่ะพี่ มันอาจจะเป็นอาวุธอะนะ
อะไรดีๆนี่คือ
อะไรดีๆนั่นเป็นอาวุธอะไรประมาณนี้
นั่นไง
กูคิดได้หลายอย่าง
เฮ้ย
ดีๆยืนอยู่ดีๆเลย
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้ว
โอ้
เฮ้ยเหี้ย
อะไรดีๆมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ แทงโดนเพื่อน
คุยอะไร คุยอะไรมึง
ไอ้เหี้ยมันร้องเพลงเหรอวะเมื่อกี้
มาดิ มาดิ
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
ฆ่ามัน เหี้ยมันร้องอะไรอ่ะ
ตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งสายมือ
ตัวหนึ่งลุงเฮ้ย
เอ้ย
แทงแทงแทงลุงแทง
มาดิ มาดิไอเวนไอเวนไอเวน
ลุม
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรหลอนนะเมื่อกี้
แล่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 
โอ้เสียงน่ากลัวมากทุกคน
อ๋อนี่คือปิดไฟ เฮ้ยมีอีกมีอีก
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันทำอะไรอ่ะมันอ้วก
เฮ้ย
เอ้ย
เหรอ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ใครมาเดี๋ยวหยุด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 เดี๋ยวผมดูให้
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวเลย
ไอ้
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะน่ะมันอ้วกเหรอ
มึงตายสัตว์เอาไป
ใคร
ระเบิดดิวะ
เดี๋ยว โอ้ยวิ่งเลย
ตายปะวะ
ไม่ตายเหรอตายไหมโอ้ตายตาย
ตายตาย
นึกว่าไม่ตาย
ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ย อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกลุงระวังระวังลุง
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย
<laughs> มันยืนอยู่นะมันยืนอยู่
ไอ้กูเปลี่ยนอาวุธไม่ทันอะไรเนี่ย
เกี่ยวท้องสวยจัง
ลุงมากับผมมาเอาแม่งดิ
ไปบวก
อ๋อมันติดมันติดมันติดเหรอ
มันติด นี่มึงโดนมึงโดน โดนพวกกูเนี่ยโดนพวกกูไอ้สัตว์ตายนะไอ้
ไม่มึงไม่
ไม่ไปซะ
เหี้ย
ไอ้เชี่ยอุ้ยแต่ตัวเมื่อกี้แม่ง
เฮ้ยตายตาย
ไม่ตัวไม่ตัวอยู่ข้างหน้า
พี่เก่งตัวอ้วกพี่เก่งตัวอ้วกมา
โอ้ ยดูปักมันดิ
โอ้ ยกูแล่อยู่กูแล่อยู่
ดูปักมันดิ
โอ้ ย
ว้าเฮ้ยกูล้ม
เฮ้ย
พี่เก่งล้มเหรอ
ล้มล้มแม่งอยู่ตรงวันเลยสัตว์นี่กูแล่อยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวลุงต้องล่อไปทางอื่นก่อนอะต้องล่อไปทางอื่นก่อนลุงโอ้โหยังมันโหดจังวะ
อย่าพี่ลอกไปมันตีพี่อยู่ปะ
ลุงพี่เก่งลุกพี่เก่งลุก
เฮ้ย แฟงไม่โดน
มันเป็นเหมือนภาคแรกเลยว่ะเวลา เราแล่ของหรือว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นเฟรมอมตะ
เฮ้ยมันอ้วกมันอ้วกมันอ้วก มันอ้วกเหรอ
ใช่ ตายแล้วมั้ง
เอามันตายแล้วมันตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วโอ้ยืน
ใช่ไหม
อ๋อ
ตายด้วยไอ้เหี้ย
โหตายแบบ
ผมขอแล่นี่มันได้เหี้ยอะไรวะ
ดูท่าแรกกระโดดขึ้นไปบนหัว
ทำไมพวกเรามันดูโหดอย่างวะไอ้เหี้ยเราแล่แม่งหมดทุกอย่างเลย
อ๋อเหมือนกันเลยว่ะได้เหมือนกันเลยว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูไอ้ตัวที่เรายังไม่ได้แล่อะเก็บ
เฮ้ยแสดงว่ามันเหมือนเดิมเลยเว้ยมันเหมือนภาคแรกเลยเวลาเรากดแร่หรือเก็บของอยู่อ่ะมันจะเป็นเฟรมอมตะมันจะตีเราไม่ตาย แต่เมื่อกี้คือแม่งลุกขึ้นมาคือมันหัวกูแตกเลย
วิชาหัวมันอะโคตรแรงอะ
มีเชือกนะมีเชือกนะ
เฮ้ยเนี่ยไล่ดูศพก่อนนะพี่มันมีของให้เก็บอยู่
มียาเต็มเลยเนี่ยตามศพอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอ โอเค ลุยกันต่อครับทุกคนเราได้เจอกับ พวก มนุษย์กลายพันธุ์ตัวใหม่นะครับตัวเมื่อกี้ผมเหมือนก็จะเคยเห็นอยู่ในภาคแรกก็อาจจะมีนะแต่ผมไม่เคยเห็นมันอ้วกอะไรแบบนั้นเลยอ่ะ พี่เก่งรู้ไหมผมนึกถึงตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้ พี่จำ GTFO ได้ปะไอตัวที่มัน
ตัวอะไร อ๋อ
ปล่อยลิ้นออกมาเยอะๆอ่ะ
เออ โอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เห็นหันไปเห็นแล้วโคตรใหญ่เหยง
โอ้โดนแขวน
คนเมืองตายเกลื่อนเลยวะโดนจับแขวนเลยอ่ะ ตรงนี้ก็มี เป็นภาพวาดฝาผนัง เหมือนกับว่าในตัวในกล่องมันจะเป็นตัวอันตรายหรือเปล่าวะ
เหมือนว่าเป็นรูปห้องหรืออะไรสักอย่าง
โหถ้ำนี้ใหญ่มากครับทุกคน มาอีกแล้วตัวอะไรอ่ะ
เหมือนโดนอะไรโดนขังอยู่ในห้อง
เฮ้ยรอบนี้ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหมือนแมงมุม เฮ้ย มันสองหัว
โอ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
้
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
เหี้ยแม่งเหมือนกลายพันธุ์แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยตายผมตาย
ลุงล้มเหรอ
ดึงดึงดึง
ผมดึง ลุงลุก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 
โอ้
เลือดเยอะ
โอ้โหตีโคตรตีแรงมาก
โคตรอึดเลย โคตรอึดเลย
มาตี แรงมากตีแรงมาก
เมื่อกี้เลือดเกินครึ่งหลอดอะตายอะ
น่ะเหมือนที่ผมโดนตอนแรกอ่ะ3 ทีอ่ะล่วง
แทงถอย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 
ตายแล้วมั้งน่ะ
ตายยังวะ
ล้มไหม โอเค
โอ้ย
ตาย
ไอพวกกายพันธุ์
แล่ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยเนี้ยไอ้แล่ได้วะ
ได้
แล่ดิแล่ดิ
เฮ้ยเหมือนแล้วได้ทุกคนนะ
โอ้โห โดนทีตีที
เหมือนแล้ว
เฮ้ย
สองทีคือแตกเลยนะ
อันนี้น่าจะได้ทุกคน
มันบอกว่าให้เราพักว่ะเราไม่ไหวแล้วอ่ะพี่เราเหนื่อยอ่ะ กางเต็นท์ก่อนไหม และตอนนี้นะครับดูเหมือนร่างกายของพวกเราเนี่ยจะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเดินทางกันมาค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับจำเป็นที่จะต้องกางเต็นท์เนี่ยแล้วก็พักเอาแรงก่อนนะครับ เนี่ยกางละ ไปทุกคนเดี๋ยวผม save ก่อน
โอ้โห ผอพึ่งคือตัวไหนวะไอ้เหี้ยภาษาอังกฤษอ่ะ
<laughs> คือตัวไหนวะนี่
ไอ้ผมยังเป็น
ตัวแซดเหรอ
ตัวภาษาอังกฤษอยู่เลย Z Z Z นอนกด Z นอน
โอเคโอเค
บอกเออ
ขอพึ่ง แล้วคีย์บอร์ด
นอนเนี่ย โอเค
เป็นภาษาอังกฤษเจริญ
เรานอนกันแล้วใช่ไหม
นอนแล้วนอนแล้ว
นอนแล้วหิวเลย
โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะลองทำแคมป์ไฟดูอ่ะผม
เฮ้ยไอ้หลอดนอนเรามันเป็นสีม่วงเห็นปะมันคืออะไรวะ หรือว่ามันเป็นสีม่วงแล้ววะข้างบนอ่ะ
มันทำไงวะผมลืมแล้วว่าแคมป์ไฟจะหักไงวะอ๋อ
มี MRE ด้วย มีอาหารปะโอ้ยเยี่ยมเลยไฟ
แต่ว่าไม่รู้ผมจะเอาเนื้อไปย่างยังไงอ่ะ
วัดก้าเอามาทำยาแค่เชื้อเปล่าวะวัดก้าเนี่ย
ระเบิดขวดพี่
อ๋อระเบิดไฟ
น้ำดื่ม
มีเนื้อปะเองมีเนื้อปะ
มีแต่ไม่รู้ว่าเราจะลากไปยังไงอ่ะ
ร้อย
เอ้ามันทำยังไงวะ
เห็ด
อ๋อกด E ค้างกด E ค้างพี่กด
เห็ดนางรมหลวง
E ค้างเว้ย เนี่ย E ค้างที่แคมป์ไฟ เออ
อ๋อมันก็จะเปิดมาว่าเอาอะไรย่าง
ใช่พอแล้วพอแล้วพอแล้วใครใส่มาพอแล้วมันเยอะเกินไปแล้ว มันสุกหรือยังอ่ะ
อ๋อไอ้พวกใบไม้กับไอ้พวกเงินนี่คือเชื้อเพลิง
ใช่เหมือนภาคหนึ่งเลย
อาหารคือข้างล่างโอเค
สุกยังวะต้องลองไงสุกอ่ะ อัดวิดีโอเนี่ยลุงดูหน้าลุงไว้หน้าเนี่ยใช่เลยเหมาะกับลุงมากกันเนี่ย โอเคนะครับผมก็มี ทิปมาบอกทุกคนนะครับผมก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นหลายคนแล้วเนี่ยเราควรที่จะ save ทุกคนเลยนะครับไม่ใช่ให้แค่หัวห้องเนี่ย save เกมนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ save เนี่ยคนที่ไม่ใช่หัวห้องเนี่ยถ้าเกิดวันหลังมาเล่นนะครับมันจะไปเริ่มยังจุดแรกเลยนะครับจุดที่เราเนี่ยตกฮอมานะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ save เลยนะครับในขณะเล่นนะครับและเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่เก่งนะครับทำให้ของที่พี่เก่งฟาร์มมาทั้งหมดเนี่ยหายหมดเลยนะครับจะต้องไปฟาร์มใหม่หมดนะครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้พวกเราก็ได้ตื่นจากการกางเต็นท์นอนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากันต่อในถ้ำนี้นะครับคือสัญญาณในถ้ำนี้เนี่ยมัน มองไม่เห็น minimap นะครับเหมือนกับว่าเรดาร์ดาวเทียมของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเจาะทะลุลงมาถึงในถ้ำนี้ได้นะ เราเลยต้องเดินกันแบบมั่วๆซั่วๆนะครับผม โอ้โห ข้างหน้าเหมือนจะมีซากศพคนงานโอ้ยพี่เก่ง
โอ้ยตัวเด็กไอ้ทารก
ทารกไอ้เหี้ยทารก อุ้ยตอนนี้มันน่ากลัวกว่าเดิมอีกอะ
อุ้ยมันคานด้วยร
มันจะกระโดด
อบแรกมันอันนี่
นี่ไงไอ้เวน
มันแค่เลื้อยอ่ะ
ไอ้เวนไอ้ตัว
อุ้ยมันเกาะกำแพงได้ด้วยไอ้เหี้ย
มันเกาะกำแพงด้วยใช่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน่ากลัว
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้ทารกไอ้เท่าทารกตายแล้วมึง
ดูมันกระโดดเกาะกำแพงดิ
เออเออเออไอ้เหี้ยตายตายปะ
โอ้เยอะหลายตัว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครจุดพลุไว้อ่ะเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยว
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่าเกลียดน่ากลัวภาคเนี้ย
เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเลิกไม่เดินคานมาไม่โคตรน่ากลัวเลย
<laughs> มันแบบเหมือนมันกำลังจะโตแล้วอะพี่ภาคเนี้ย
กำลังจะโตไกลละไกล
ใกล้ เมื่อก่อนเมื่อก่อนคานนะภาคนี้ไอ้เมื่อก่อนแบบเลื้อยเอา
เมื่อก่อนมันไม่มีขา เลื้อยใช่ปะ
มันกระโดดอย่างเดียวมั้งเมื่อก่อนอ่ะใช่ป่ะ รอบนี้มันคานได้อ่ะ
มันเลื้อยด้วยเลื้อยด้วย เลื้อยเลื้อยคานคานนี่แหละ
โอ้โห
โอ้ยมืดจังวะ
มืดมากอยากได้ไฟฉายเลยอ่ะ เฮ้ยเราเดินแบบดูกว้างๆหน่อยนะเว้ยเผื่อมันมีพวกซากศพ
ข้างหน้าไม่รู้ จะเจออะไร นี่ไงเราเดินอย่างนี้ไงเป็นหน้ากระดานอะ
ก็เรียกว่าปูพรม พวกเราเนี่ยก็ยังคงหาเบาะแสของครอบครัวเอ็ดเวิร์ดนะครับที่เขาเนี่ยได้หายตัวไปยังเกาะลึกลับแห่งนี้นะครับผมกับพี่เก่งแล้วก็ลุงไข่หวานเนี่ยก็เดินทางลึกเข้าไปเรื่อยๆในถ้ำแห่งนี้
หิวน้ำไวมากแม่งแป๊บเดียวหิวน้ำอย่างเงี้ย
ว่าเราใช้แรงป่ะแบบเราใช้แรงหวดอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยข้างหน้าเหมื
ข้างหน้าเหมือนจะเจอไฟอีกแล้วว่ะ
อนอะไรอ่ะ ห้องโถง
โอ้โห
มีรูลงไปด้วย
ไม่มีน้ำอยู่นี้ว่ะ
ทานน้ำเออเนี่ยเติมน่าจะเติม
โอ้น้
เติมน้ำก่อนแล้วกัน
ได้มั้งเนี่ย
เยี่ยวคนป่า
ำ มีกระติกแดกเอา
เติมได้ป่ะลุงผมเติมไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ว่ะเติมไม่ได้เติมไม่ได้
เติมไม่ได้ว่ะ
กินไม่ได้อ่ะ
เติมไม่ได้ก็กินไม่ได้
มีใครจะไปอยู่ทางฝั่งนู้นไหมฮะ
อาจจะอยู่ให้
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้เองเจอของอะไรก็เรียกกันไปเก็บอ่ะ
ได้
ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดิน
ทางสายกลาง
<laughs> เฮ้ยผมเจอ ตรงผมมีกล่อง ต้องทุบเอานะ กล่องมันได้ไหมเลยอ่ะ ฝั่งนู้นมีอะไรป่ะน่ะฝั่งนู้นไม่มีเหรอ
ลุง ลุงจริงๆลุงจริงๆ
เห็นยังเห็นตัวลุงยัง
เห็น แล้ว เห็นแล้ว
ไอ้หน้าเหมือนกับตัวพี่เก่งเลยมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเอา
มีอะไรบ้างตรงนั้นอ่ะไม่มีใช่ไหม
อาจารย์ตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่เก่ง
ข้างหน้า
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยคนป่ามันเป็นอะไรวะเนี่ยตาบอดเหรอ
เฮ้ยมันไม่มีตา
เฮ้ยมันไม่มีตา
อยู่ในถ้ำไง
นี่ไงมึงวืดวืดผมน่าจะตัวเมียป่ะเนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ยมาอีกตัวมาอีกตัวนึง เออเหมือนเป็นผู้หญิงอะตัวเนี้ย
อุ้ย
แร่ไหม
เฮ้ย มึงตายซะอีเวน มีใครเปิดเดี๋ยวผมจะเอา flare โยนสักหน่อยวะ
เฮ้ยมาอีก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 
ซ้ายมือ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 อีกตัวนึง
อะไรมึงอะไร
มีอีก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 ข้างในมีอีก
โอ้ยเหี้ยโคตรมืดเลย
ตายตาย แม่งมันร้องด้วยอ่ะ ร้องแบบครวญคราง
โอ้โหน่ากลัวชิบหายอ่ะ
จะไปไหนจะไปไหนเด้งเด้ง เรียบร้อยปังมากนะเนี่ย
มันกว้างจัดเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนจะเจอแสงสว่างว่ะพี่เก่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอข้างหน้ามีตัวเห็นว่าเหมือนตัวอ้วกเลยอ่ะ
ไหนวะ
มันไม่มีแขนซ้ายมือซ้ายมือ
เออนะ ตัวอ้วกตัวอ้วกไอ้อ้วก
โอ้ มันใครโอ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้
ไอ้เหี้ย
ยแม่งวิ่งไล่
เดี๋ยว
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งโคตรโหดเลยอ่ะ
ไอ้อ้วก
นี่ไงมาดิ มาดิ มาดิ
ตายกูจะตายเฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยมันปล่อยเหี้ยอะไรออกมาวะ
โหดีนะมีเกาะ
น่าเกลียดน่ากลัว
พวกมันอยู่อ่ะไม่งั้น ผมน่าจะร่วงอ่ะเมื่อกี้เกาะผมหมดเลยอ่ะ
ต้องกินยาเลยพี่
ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นไอ้อ้วกเหมือนเดิม
โอ้โหไอ้อ้วกมาอีกตัวหนึ่งพี่เก่ง
เดี๋ยว
เอาหนูแล้ว
เออ อัดคลิปอยู่ ธนูยิงเข้าหัวมันอาจจะไม่เดียวร่วงเลยนะ
ผมมองไม่เห็นนะดิประเด็นนะ
เดี๋ยวผมปาไฟให้โอ้ไฟเหลือเดียวด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวผมแทงให้ลุงไหนวะมันอยู่ไหนวะ
แต่วะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
แม่งยิงยากว่ะ
อุ้ย
อู้แทงให้ลุงยิงมันยิงมัน
โอ้
ไอ้ที่ยิงไปที่โดนเปล่าก็ไม่รู้นะ
โอ้โหแม่ง
มาดิมาดิ
หนักหน่วงหนักหน่วงหนักหน่วงมาก
โอ้
เฮียมันปล่อยเฮียอะไรวะ
เออ
กด E พร้อมกันอ่ะเวลาแร่
ไม่ตัวใหญ่
มันจะ
น่าจะมีได้
ตัวนี้
ได้ทุกคน
แต่จำไม่ได้อะจำไม่ได้
ได้สามตัวนี้ได้
ยิ่งพวกเราเข้าลึกเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งเจอกับตัวที่มันอันตรายมากขึ้นนะครับปีศาจชาวล็อกเนี่ยเป็นตัวที่อันตรายมากเลยนะครับในถ้ำเพราะว่าในถ้ำเนี่ยพื้นที่มันค่อนข้างที่จะแคบ และถ้าเกิดถูกมันเอาหัวฟาดไปเนี่ยสัก 2-3 ทีเนี่ยพวกเราเนี่ยอาจจะตายได้เลยนะครับ ผมก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับในถ้ำแห่งนี้นะครับก็ได้เจอกับพวกศพของ คนงานเหมืองนะครับที่ถูกฆ่าเนี่ยแล้วก็ถูกจับแขวนด้วยผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าพวกคนงานเหมืองพวกนี้เนี่ยลงมาทำอะไรที่ถ้ำที่น่ากลัวแบบนี้นะครับ
ตอนนี้
เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเต็นท์ผมไม่มีแล้วพี่
นอนก่อนไหม
มันกลางได้ทีเดียวเหรอ
มัน
ใช่มันโอ้ยลูกพวกทารกเต็มเลย
เก็บได้ปะ เออทารก
โอ้ยโคตรเยอะ
ต้องนั่งต้องนั่งต้องนั่งนั่งนั่งทุบทุบทุบไอ้สัตว์ทุบ หมดยังวะ
ตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหมไม่มีเนาะ
เฮ้ยเหลือยังไม่ตายเหี้ยยังไม่ตาย
ตาย
แม่งเอ้ย
ตายแล้วใช่ไหม
ไอตัวนี้มันไอนี่มันร้ายจริงนะ
ตาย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 
ไอตัวเวรเนี่ย มันร้ายมากเลยนะ เอาเรื่องผมขอฮิวเลือดก่อน แล้วก็เดี๋ยวใส่เกราะเพิ่ม มาครับทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าเราอยู่ในส่วนไหนของถ้ำแล้วนะครับ โอ้โหถ้ำนี้มันใหญ่มากเลยอ่ะนี่แค่ถ้ำหนึ่งนะเนี่ย แล้วพวกคนเหมืองก็ถูกแขวนไม่พักเลย แม่งเหมือนพวก Predator เลยว่ะไอ้พวกเนี้ยแม่งฆ่าคนแล้วเจ้าแขวนอย่างเงี้ย
มีเชือกให้เก็บ
น่ากลัว ผมว่าเหมือนจะใกล้ทางออกแล้วป่าวะเนี่ยทางมันเริ่มบีบแล้วอ่ะ
เริ่มแคบแล้ว
โอ้โห เฮ้ย นี่เราเจอแร่นี่อีกแล้วในรูปเลยอ่ะ
มันเหมือนเป็นแร่นะ
มันมีสองทางว่ะลุง
แร่เต็มเลยนะเนี่ย มันต้องเอาอะไรอะต้องระเบิดปะ
ไม่แน่ใจพี่ เดี๋ยวเราค่อยเดินกลับไปทางเมื่อกี้นะ เดี๋ยวมาตรงผมก่อน
เฮ้ย เหมือนจะแค่นี้ป่ะตรงนี้
นี่ไงเราเจอ
อะไรเนี่ย
เอกสาร
ลูกซองเหรอ
โอ้กระสุนอะไรกระสุนลูกซอง
ลูกซอง
มีปืนบ้านแถวนี้ และพวกเราเนี่ยก็ได้เจอเบาะแสเพิ่มเติมนะครับ เป็นซากของหนังสือพิมพ์นะครับ ที่เขียนว่า missing CEO นะครับ หรือว่าการหายตัวไปของ CEO นะครับ และในรูปนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคุณเอ็ดเวิร์ด พอปตันนะครับ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าหน้าเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นด็อกเตอร์นะครับ แต่ผมได้ชอบเรียกติดว่าเป็นด็อกเตอร์มากๆเลยครับ เขาเป็น CEO นั่นเองนะครับ หรือว่าผู้บริหารเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
เหมือนเขาจ้างคนมาแล้วรอบนึงวะคนธรรมดาที่ไม่ใช่พวกทหารนะ
ก็คือถ้า อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ถ้าปฏิบัติต่อเรื่องคือพวกเราเนี่ยเป็นพวกทหารรับจ้างอ่ะ ผมว่าถูกวานตัวมาให้มาตามหาคนหายอ่ะ
ใช่
แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าในเกาะนี้มันมีอะไรแบบนี้เว้ยผมว่า แต่มันน่าสงสัยตรงที่ไอ้คนแรกอ่ะที่มันยิงปืนใส่เราอ่ะ มันคือใครวะ ยิงปืนใส่เฮลิคอปเตอร์เราอ่ะ โอ้ยทารกเพียบเลย
โอ้ย เต็มเลย ทิม
ไอ้พวกเวรเอ้ย โอ้มันจะมืดไปไหนวะ มีทางแยกอีกแล้วเหรอ
นั่นแหละขวา ขวาขวาร้ายซ้ายดี
ไปซ้ายก่อนก็ได้ ไปซ้ายก่อน สมัครไปซ้ายเจอตัวใหญ่ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ตัน
มีปืนเปล่า
ลูกกระสุนลูกธนู
อุ้ยอุ้ยมันตีโดนกันด้วยเหรอ
เอาตีกันโดนด้วยเหรอ
โดนแต่เลือดไม่ลดมั้งรู้สึกจะไม่ลดนะ
อ๋อ น่าจะมีเสียงอย่างเดียว ไหนอีกลองแทงตีพี่ใหม่ดิ
ไม่ลดไม่ลดเลือดไม่ลด
ลดไม่ลดไม่ลดเอ้ยลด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 
เออ รถเหรอ
ลดเหรอ
ลดลด
ไอ้ผมหน้าเหมือนพี่
หรือว่าพอผมมีเกาะวะ
ลดลด
หน้าผมเหมือนพี่เก่งไหมหน้าตัวผมอะ
ไม่เหมือน
เอาไม่เหมือนเราไม่เหมือนนะพี่แต่ดู
เฮ้ยอ๋อลุงสวัสดี
พี่ดูหน้าลุงพี่ดูหน้าลุงอะใช่เลยตัวลุงอะใช่เลย
ลุงใจเลย
เออ ไปลุยกันต่อครับ
ลดลดแต่ลดน้อย
ข้างหน้าเหมือนจะได้เจอ แต่นี้มันไม่มีไฟฉายให้เลยว่ะโอ้โหเป็นน้ำด้วยพี่เก่ง
กินได้ไหมนี่กูหิวน้ำมากเลยตอนนี้ น้ำในนี้แม่งกินไม่ได้
เออทำไมน้ำนี้กินไม่ได้ว่ะผมว่า โอ้โหสำรวจถ้ำนี่โคตรสยองขวัญเลยว่ะ รอผมด้วยรอผมด้วย
ม
อ๋อนั่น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 เห็นแล้วเห็นแล้วกระดุกกระดิก
ี
อะไรอ่ะมีตัวเหรอมีตัวเหรอ
อยู่กระดุกกระดิกอยู่ กระดุกกระดิกอยู่นั่นนั่นนั่น
มีอยู่ข้างหน้านะ
เออมันทำอะไรอยู่น่ะ
นั่น กระดุกกระดิกเอ้ยตัวเล็ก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 
อ๋อไอ้จิ๋ว
ตัวเล็ก
ไอ้ทารก โอ้ ไอ้เวนโอ้พวกมึงมันดิ้นดีจริงๆนะมึงทะลุลงทะลุรูออกไปด้วย ไอ้เวนเอ้ย
โอ้มีตรงนี้มีไปได้อีกเนี่ย
ยังเหลืออีกตัวเหรอเนี่ย
ไอ้
ไปไม่ได้แล้ว
เอ้ยพี่ไอ้อ้วกไอ้อ้วก หน้าผมหน้าผม
เออ
เออเออเออโอ้โห
ไอ้จิ๋ว
โอ้โหถ้าเหวี่ยงหัวมันโคตรแรง
ไอ้จิ๋ว
อ๋อ
เรียบร้อยลุงไปช่วยอีกเลย
เออ เออเออเออ
โอ้โอ้
เออโอ้ยนี่มันชาว
โอ้ย ดอกหนึ่งครึ่งหลอดอะ
โอ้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 
บล็อกให้บล็อกให้บล็อกให้ตี
มึงเป็นชาวล็อกหรือไงวะ
หมดเลยเกา
มึงโยก
ต้
ะหมดเลย
หัวไม่หยุดเลย
องตีไปแล้วก็บล็อกไปอ่ะ
เออแม่งตีท่าฟาดหัวมันโคตรแรงอ่ะพี่
ดอกครึ่งหนึ่งครึ่งหลอดไอ้เหี้ยโดนดอกเดียวนะ
อุ้ยอะไรอ่ะพี่เก่งได้อะไรใหม่ไม่รู้ว่าปืนยิงเชือกว่ะ กระสุน9 มม.
เพื่อ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า เราต้องใช้ปืนนี่เหรอ
อ๋อตายไปไง
อ๋อ zipline วู้ฮู้ ชิบหายแล้วกูรู้อ้าช่วยด้วยลงมาด่วนเลย
โอ้ โอ้ไอสองหัว โอ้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 ติดติดติดนั่นไงติดหิน
เออ เออ เออ
มาแล้วช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ลุงแตกลุงแตกผมดึงลุงลุก
รอให้รอให้อ้าวตายเหรอ
ยัง มือหนอมึงอะไอ้แฝดไอ้แฝดไอ้แฝดนรก โอ้
อุ้ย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 
ระวังติดหิน
ตีไปตีตีตีบล็อกอยู่บล็อกอยู่
มาดิ มาดิโอ้โหมือจังวะ
โคตรอึดโคตรอึดไอ้เหี้ยเนี่ยระวังระวัง
ตายแล้ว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 โอ้โหอึดมากอึดมากอึดมาก
อย่า
ตอนนี้เรามีสูตรเก็บของไอ้สูตรคราฟของใหม่ โอ้โหโดดมาไม่สนใจโลกเลยผมไม่เกือบแล้วเมื่อกี้
อ๋อนี่ไงเรามีอาหารกระป๋องนี่ว่าอาหารกระป๋องกับน้ำดื่มกระป๋องอะ แดกอะ
จ้า
แล้วไอ้ปืนเมื่อกี้มันเอาไว้ทำอะไรวะ
หิวน้ำ โอ้น้ำเต็มหลอดเลย
เอาไว้ใช้สำหรับ zipline เหรอ เกาะเทคเชือก zipline มันอยู่ไหนวะปืนตะขออะ อ๋อนี่ไง แล้วทำอะไรอะ
หมดปัญหาเรื่องน้ำละ มีกระป๋องเดียวด้วยไอ้เหี้ย
ปืนตะขอทำอะไรได้อะ
ฮะ อยู่ไหนวะปืนตะขอ
อยู่ในกล่องปืนลุง
อ๋อ
ลูกกระสุนมันไม่จำกัดหรอ
จำกัดมันเอาไว้ทำอะไรวะ เอาไว้เกี่ยวเราขึ้นไปเหรอ
ยิงยิงต่ายอย่างเงี้ยเหรอ
ยิงก็ทำไงลองไหนลุงลองยิงแล้วลองกระโดดขึ้นไปได้ไหม อยากรู้เหมือนกันอะ ไงต่อ
ยังไง
มันไม่ใช่จุดที่มันต้องยิงป่ะ
ไงวะ เออหรืออาจจะไม่ใช่จุดที่มันต้องยิง
หรือว่าเอาไปใช้กับบ้านต้นไม้ป่ะ ที่เอาไว้เปลี่ยนต้นไม้อ่ะ
อ๋อแบบเปลี่ยน
เป็น zipline อ่ะเออเป็น zipline ใช่
ข้ามจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง
เป็นอย่างนั้นป่ะ
เออไม่แน่นะแบบว่ายิงยิงไว้ทำ zipline
เออ เพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นว่ามันขึ้นว่าเอาไปใช้กับไอ้ตะขออ่ะไอ้ zipline ที่ผมโหดลงมาเมื่อกี้ โอเคได้ปืนตะขออ่ะทุกคนโคตรเจ๋ง วันนี้เรายัง อ <laughs> ยู่ในถ้ำอยู่เลย <laughs> เรายังไม่ได้ไปไหนอะถ้ำนี้มันโคตรลึกเลยอะ เอาเรื่องว่ะถ้ำนี้สนุกมากอะมันมีตัวอะไรให้เราเจออีกเยอะเลยทุกคน เฮ้ยทางออกปะเนี่ย
เหมือนทางออกเลยว่ะแคบ
เฮ้ยเฮ้ยเออว่ะ
เออ
เริ่มแคบเริ่มแคบ อ้าว
ใช่ใช่ทางออกทางออก โอ้โหออกแล้วเว้ยถ้ำ zipline โอ้คิดถึงแสงแดดจริงๆ
ๆแม่งออกแค่เนี่ยไอ้เหี้ยได้ยินแสง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เมื่อกี้แม่งอยู่แทบจะหน้าปากถ้ำไม่มีแสง
โอเควินเพื่อนรัก โอ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ย
้ มึงไม่รู้ว่าเจออะไรมาบ้างไงนะไอ้เหี้ย โอ้ย โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน Son of the Forest ตอนที่ 3 นะครับ EP หน้าจะเป็นยังไงต่อเนี่ยรอติดตามชมนะครับวันนี้ผมพี่เก่งแล้วก็ลุงไข่หวานลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายจ้า โอเคไป
There's nothing in this world more primal than my love for you. If you meet somebody else, that's a rival. That much is true. Yeah, I know you said, baby, this is final.